พระพุทธศาสนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราที่ได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้า ด้วยวันนี้เป็นวันที่พระองค์ได้ ตรัสรู้แล้ว เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว แล้วพระองค์ก็คิดถึงว่า เอ ธรรมของเราเนี่ยมันลึกซึ้งเหลือเกิน ทำอย่างไรเนาะ ใครจะเป็นผู้รับได้ ใครจะเป็นผู้ฟังแล้วเข้าใจ แล้วพระองค์ก็คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก ก็นึกถึงอาจารย์ทั้งสอง อาราธดาบส อุทกดาบส ก็ตายแล้วเมื่อวานนี้ เอ๊ะ ไม่เหลือแล้ว เหลือใครอีกเนาะ ก็คิดถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็เลยมุ่งหน้าไปหาปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พอที่จะฟังรู้เรื่อง แล้วพระองค์ก็จึงเสด็จไป ไปหาปัญจวัคคีย์ทั้งห้า อยู่ที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน คือป่ากวางนะ ที่แถวนั้นมีกวางเยอะ มฤคราชหรือมฤ มฤคตัวนี้เป็นคือคือกวาง สวนกวางป่ากวาง มฤคมาศ มฤคอะไรพวกนี้ เป็นสวนกวาง และพระองค์ก็เสด็จไป เสด็จไป สวนกวางนี้ก็อยู่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ จากตรงที่พระองค์ตรัสรู้ ก็พระองค์ก็เดินเสด็จไป พระองค์ก็เสด็จไป สิบเอ็ดวัน ไปถึง ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ก็จึงไปเทศโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ในขณะนั้นก็มี อัญญาโกณฑัญญะเป็นหัวหน้า พระองค์ก็เสด็จไปก็ไป แสดงธรรมให้ฟัง ก็คือวันนี้แหละ วันอาสาฬหะนี่แหละ พระองค์ก็เสด็จไปแล้วก็แสดงธรรมให้ฟัง เมื่อแสดงธรรมให้ฟังแล้ว อะไรมันก็ทุกข์ ชาติปิทุกขาทุกข์หมด เรานั่งอยู่นี้ก็เป็นทุกข์ หิวก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ทั้งหมด อยากก็เป็นทุกข์ ทุกข์ทั้งหมด ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง แล้วพระองค์จึงเทศนาไป ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็บอกว่า โอ้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาก็ดับไปเป็นธรรมดาเป็นเรื่องของมัน แล้วเหตุนั้นด้วยวันนี้แหละที่เป็นวันที่สำคัญที่พระองค์ได้เทศนาโปรด พระปัญจวัคคีย์แล้วรัตนะก็เกิดขึ้นด้วย รัตนะทั้งสามคือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ทั้งสามนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นไปตั้งจนถึงปัจจุบันเรียกว่าสรณคม ถ้าหากว่าท่านทั้งหลาย หนูหนูเด็กๆทั้งหลายถ้าอยากไป องค์การนาซาก็เราจะไปได้ก่อนองค์การนาซาเพราะว่าเราสูบลมเข้าตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย ถ้าใครนั่งอยู่เดี๋ยวนี้ก็สูบเข้าไปลึกๆพุ ธ ออกมาก็โธ พุทโธพุทโธ เมื่อมันเต็มแล้วเต็มเปี่ยมแล้วไม่มีอะไรที่จะกีดกัน ไม่มีอะไรที่กีดขวางได้เลย ไปได้อย่างสบายสบาย ด้วยวันนี้ก็เราจะมาครูบาอาจารย์ท่านจะพามาเวียนเทียน เวียนเทียนวันนี้ก็คือน้อมรำลึกถึงพระพุทธเจ้าของพระองค์ที่ได้ตรัสรู้แล้ว เมื่อหากว่าเราเดินเวียนเทียน ถ้าหากว่าเราให้สูดลมเข้าพุทออกโทเดินก้าวไป เดินขาขวาพุทขาซ้ายโท เดินก้าวไปก้าวไป ก้าวไปจนได้ถึงสามรอบ แล้วเราจะเบาวิววิววิวเลย เพราะว่าเราสูบลมเข้าไปแล้ว ทีนี้ธาตุขันธ์หรือว่าร่างกายของเรามันก็จะเบาเลย ไม่มีอะไรกีดขวางเลย ด้วยเหตุนั้น ลูกหลานทั้งหลายหรือว่าเราทั้งหลายต้องสูดลมเข้าพุทหายใจออกโธแล้วก็เดินไป รอบแรกภาวนาไปพุทโธ รอบสองภาวนาไปธัมโม รอบสามภาวนาไปสังโฆ แล้วลมมันจะอัดแน่นตึ๊บเลย ทีนี้เราเมื่อเลิกทำไปแล้ว มันจะเบาวิวเลย นานทำนานเข้านานเข้า เดี๋ยวก็ปลิวเหมือนล่องไปเหมือนลูกโป่งเลย เอาละวันนี้ก็ขออนุโมทนาเนอะ เออเอารับพรรับพรรับพรอนุตาของพรเนอะ เอายะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะราโสยะถามณิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพะวิภลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต อ้าวสาธุพร้อมกัน
สา
สาธุ
ธุ
อ้าวกราบลงสวยๆเอากราบลง
สามครั้งลูกกราบลูก
สามครั้ง ครั้งแรกพุทโธ
กราบสอง กราบสาม
เอาว่าพร้อมกันอีกอรหังสัมมาไหม อรหังสัมมา
พุทโธภะคะวา
กราบลงสวยๆ กราบลง สุปฏิปันโน อ่า กราบลงเสร็จแล้ว ได้เกียรติ อ้าวเวียนเวียนเวียนขวาเด้อเวียนขวาเอา เอาข้าง เอาเอาข้างบนได้ไหม เพราะว่าข้างข้างล่างมันแฉะข้างล่างมัน เอาข้างบนได้ไหม เออเอาข้างบน เออเอาข้างบนแล้วเวียนขวาเวียนขวา
นี่มันเริ่มจากตรงนี้นี่